ทบทวนเศษส่วนที่เท่ากัน รูปสี่เหลี่ยมทุกรูปมีขนาดเท่ากัน รูปแรกแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ระบายสีแค่หนึ่งส่วน ส่วนที่ระบายสีเขียนแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง รูปที่สองแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีสองส่วน ส่วนที่ระบายสีเขียนแทนด้วยเศษสองส่วนสี่ รูปที่สามแบ่งออกเป็นหกส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่ระบายสีเขียนแทนด้วยเศษสามส่วนหก รูปที่สี่แบ่งออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน ระบายสีสี่รูป ส่วนที่ระบายสีเขียนแทนด้วยเศษสี่ส่วนหก ส่วนที่ระบายสีของทุกรูปเท่ากัน ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับเศษสองส่วนสี่เท่ากับเศษสามส่วนหกเท่ากับเศษสี่ส่วนแปด เขียนแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม ข้อหนึ่ง รูปแรก แบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ระบายสีเพียงแค่หนึ่งส่วน จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสาม รูปที่สองแบ่งออกเป็นหกส่วนเท่าๆกัน ระบายสีสองส่วนเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษสองส่วนหก จะเห็นว่าส่วนที่ระบายสีเท่ากัน ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับเศษสองส่วนหก ข้อสอง รูปวงกลม วงกลมรูปแรกแบ่งออกเป็นสามส่วน ระบายสีสองส่วน จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษสองส่วนสาม รูปที่สองแบ่งออกเป็นเก้าส่วน ระบายสีหกส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษหกส่วนเก้า ส่วนที่ระบายสีเท่ากัน แสดงว่าเศษสองส่วนสามเท่ากับเศษหกส่วนเก้า ข้อสาม รูปสามเหลี่ยม รูปแรกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีหนึ่งส่วน จะได้เศษหนึ่งส่วนสี่ รูปที่สองแบ่งออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน ระบายสีสองส่วน จะได้เศษสองส่วนแปด ส่วนที่ระบายสีเท่ากัน ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเศษสองส่วนแปด ข้อสี่ รูปสี่เหลี่ยมแบ่งออกเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน รูปแรกระบายสองส่วนจะได้เศษสองส่วนห้า รูปที่สองแบ่งออกเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน ระบายสีสี่ส่วนจะได้เศษสี่ส่วนสิบ สังเกตรูปแรกกับรูปที่สองมีส่วนที่ระบายสีเท่ากัน ดังนั้นเศษสองส่วนห้าเท่ากับเศษสี่ส่วนสิบ ข้อห้า รูปแรกแบ่งออกเป็นหกส่วนเท่าๆกัน ระบายสีสองส่วนจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษสองส่วนหก รูปที่สองแบ่งออกเป็นสิบสองส่วนเท่าๆกัน ระบายสีสี่ส่วนจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษสี่ส่วนสิบสอง ส่วนที่ระบายสีรูปแรกกับรูปที่สองเหมือนกันแสดงว่าเศษสองส่วนหกเท่ากับเศษสี่ส่วนสิบสอง ข้อหก รูปแรกส่วนที่ระบายสีมีสามส่วนจากสี่ส่วนเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษสามส่วนสี่รูปที่สองแบ่งออกเป็นสิบสองส่วน ระบายสีเก้าส่วนเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษเก้าส่วนสิบสอง ส่วนที่ระบายสีรูปแรกกับรูปที่สองเหมือนกัน แสดงว่าเศษสามส่วนสี่เท่ากับเศษเก้าส่วนสิบสอง พิจารณาการหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษสองส่วนสาม รูปที่หนึ่งมีส่วนที่ระบายสีเศษสองส่วนสามคือระบายสีสองส่วนจากสามส่วน รูปที่สองเราเอารูปแรกมาแบ่งครึ่ง จะได้ส่วนที่เท่ากันทั้งหมดหกส่วน และมีส่วนที่ระบายสีสี่ส่วนจะได้เศษสี่ส่วนหก สังเกตว่ารูปที่หนึ่งกับรูปที่สองมีส่วนที่ระบายสีเท่ากัน แสดงว่าเศษสองส่วนสามเท่ากับเศษสี่ส่วนหก สังเกตสี่ส่วนหกได้จากการนำสองมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนของสองส่วนสามนั่นเอง นั่นคือเอาสองไปคูณสองได้สี่ เอาสามไปคูณสองได้หก พิจารณาการหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ รูปแรก แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน มีส่วนที่ระบายสีหนึ่งส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ รูปที่สองเอารูปแรกมาแบ่งเป็นสิบสองส่วนเท่าๆกัน มีส่วนที่ระบายสีสามส่วน จะได้เศษสามส่วนสิบสอง สังเกตรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองมีส่วนที่ระบายสีเท่ากัน แสดงว่าเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเศษสามส่วนสิบสอง สังเกตได้ว่าเศษสามส่วนสิบสองได้จากการนำสามมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนของหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง นั่นคือหนึ่งคูณสามได้สาม สี่คูณสามได้สิบสอง สรุปได้ว่าการทำเศษส่วนให้เท่า กับเศษส่วนที่กำหนดอาจทำได้โดยนำจำนวนนับจำนวนเดียวกันคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน การหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่อีกสามจำนวน วิธีทำเศษหนึ่งส่วนสี่ เอานำสองมาคูณทั้งเศษและส่วนจะได้หนึ่งคูณสองเท่ากับสอง สี่คูณสองเท่ากับแปด แสดงว่าเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเศษสองส่วนแปด ตัวอย่างที่สอง เศษหนึ่งส่วนสี่นำห้ามาคูณทั้งเศษและส่วน หนึ่งคูณห้าได้ห้า สี่คูณห้าได้ยี่สิบ แสดงว่าเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเศษห้าส่วนยี่สิบ ตัวอย่างที่สาม เศษหนึ่งส่วนสี่นำแปดมาคูณทั้งเศษและส่วน หนึ่งคูณแปดได้แปด สี่คูณแปดได้สามสิบสอง จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเศษแปดส่วนยี่สิบ ตอบเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเศษสองส่วนแปดเท่ากับเศษห้าส่วนยี่สิบเท่ากับเศษแปดส่วนสามสิบสอง ปฏิบัติกิจกรรม เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม ข้อหนึ่ง เศษสามส่วนห้า สามกับห้านำตัวเลขอะไรมาคูณ สามคูณอะไรได้สิบสอง อ่า สามคูณสี่ได้สิบสอง ตัวข้างล่างก็ต้องคูณด้วยตัวเลขที่เหมือนกัน ดังนั้นตัวล่างก็ต้องเป็นเลขอะไรเหมือนกันคะ เลขสี่ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ข้อสอง เศษสองส่วนเก้า เราต้องนำตัวเลขอะไรมาคูณทั้งเศษและส่วนให้ได้เท่ากับ สิบ เศษสิบสี่ส่วนหกสิบสามนะคะ สองคูณอะไรได้สิบสี่ก็คือสองคูณเจ็ดนั่นเอง ตัวล่างก็ต้องคูณด้วยอะไรเหมือนกันคะ ใช่ค่ะ คูณด้วยเจ็ดเหมือนกัน เก้าคูณเจ็ดได้หกสิบสามค่ะ ข้อสาม เศษหกส่วนสิบห้ เราต้องหาตัวอะไรที่มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ หกคูณอะไรได้สิบแปด หกคูณสามนั่นเองค่ะ สิบห้าก็ต้องคูณเลขสามเหมือนกันค่ะ สิบห้า สามได้สี่สิบห้า ข้อสี่ เศษเจ็ดส่วนสี่ เจ็ดคูณอะไรได้ห้าสิบหก สี่คูณอะไรได้สามสิบสอง ต้องนำตัวเลขที่เหมือนกันนะคะ เจ็ดคูณอะไรได้ห้าสิบหก เจ็ดคูณแปดนั่นเอง สี่คูณอะไรได้สามสิบสอง สี่คูณแปดนั่นเอง ข้อห้า เศษสิบสองส่วนแปด ต้องหาตัวเลขมาคูณทั้งเศษและส่วน สิบสองคูณอะไรได้หกสิบ สิบสองคูณห้าได้หกสิบค่ะ ตัวข้างล่างก็ต้องคูณด้วยเลขอะไรเหมือนกันคะ อ่า แปดคูณห้าได้สี่สิบ ข้อหก เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสาม ยี่สิบเอ็ดกับสาม นำตัวเลขอะไรก็ได้มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ซึ่งจะมีได้หลายคำตอบค่ะ หาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนด ข้อละสามจำนวน ข้อหนึ่ง เศษสองส่วนเจ็ด เศษสองส่วนเจ็ด นำสองมาคูณทั้งเศษและส่วน สองคูณสองได้สี่ เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ จะได้ว่าเศษสองส่วนเจ็ดเท่ากับเศษสี่ส่วนสิบสี่ ต่อมาเศษสองส่วนเจ็ด นำสามมาคูณทั้งเศษและส่วนจะได้สองคูณสามเป็นหก เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด เศษสองส่วนเจ็ดเท่ากับเศษหกส่วนยี่สิบเอ็ด ต่อไปนำเศษสองส่วนเจ็ดคูณด้วยสี่ทั้งเศษและส่วน สองคูณสี่ได้แปด เจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปด ดังนั้นเศษสองส่วนเจ็ดเท่ากับเศษแปดส่วนยี่สิบแปดค่ะ ข้อสอง เศษหกส่วนแปด เศษหกส่วนแปด นำสองมาคูณทั้งเศษและส่วน หกคูณสองได้สิบสอง แปดคูณสองได้สิบหก จะได้ว่าเศษหกส่วนแปดเท่ากับเศษสิบสองส่วนสิบหก เศษหกส่วนแปด นำสามมาคูณทั้งเศษและส่วน หกคูณสามได้สิบแปด แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ จะได้ว่าเศษหกส่วนแปดเท่ากับเศษสิบแปดส่วนยี่สิบสี่ค่ะ ต่อมาเอาเศษหกส่วนแปดคูณทั้งคูณด้วยสี่ทั้งเศษและส่วน หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ แปดคูณสี่ได้สามสิบสอง จะได้ว่าเศษหกส่วนแปดเท่ากับเศษยี่สิบสี่ส่วนสามสิบสองค่ะ ต่อมาทบทวนการหาเศษส่วนที่เท่ากันโดยใช้การหาร พิจารณาการหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษสี่ส่วนหก รูปแรก แบ่งออกเป็นหกช่องเท่าๆกัน แล้วระบายสีแค่สี่ช่องจะได้เศษสี่ส่วนหก รูปที่สอง นำรูปแรก นำเส้นที่แบ่งครึ่งออก จะได้สามส่วนเท่าๆกัน แล้วระบายสีแค่สองส่วนจะได้เศษสองส่วนสาม สังเกตเห็นว่ารูปที่หนึ่งกับรูปที่สองมีส่วนที่ระบายสีเท่ากัน ดังนั้นจะได้ว่าเศษสี่ส่วนหกเท่ากับเศษสองส่วนสาม ซึ่ง จะสังเกตได้ว่า สองส่วนสาม ได้จากการนำ สอง มาหารทั้งเศษและส่วนของ สี่ส่วนหก นั่นเอง นั่นคือ สี่หารสอง ได้สอง หกหารสอง ได้สาม ทบทวนการหาเศษส่วนที่เท่ากันโดยใช้การหาร พิจารณาการหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษห้าส่วนสิบ รูปแรก มีช่องทั้งหมด สิบ ช่อง ระบายสี ห้า ช่องได้เศษห้าส่วนสิบ รูปที่สอง มีสองช่อง ระบายสี หนึ่ง ช่อง จะได้เศษหนึ่งส่วนสอง สังเกตว่ารูปที่หนึ่งและรูปที่สอง มีส่วนที่ระบายสีเท่ากัน สังเกตได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองได้จากการนำห้ามาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนของเศษห้าส่วนสิบ นั่นคือ ห้าหารห้า เท่ากับหนึ่ง สิบหารห้า เท่ากับสอง การทำเศษส่วนให้เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดอาจทำได้โดยนำจำนวนนับจำนวนเดียวกันหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ซึ่งจำนวนนับนั้นต้องหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลง หาเศษส่วนที่เท่ากับเศษแปดส่วนสิบสองอีกสองจำนวน วิธีทำเศษแปดส่วนสิบสอง วิธีแรก นำสองมาหารทั้งเศษและส่วน แปดหารสองได้สี่ สิบสองหารสองได้หก ดังนั้นเศษแปดส่วนสิบสองเท่ากับเศษสี่ส่วนหก สอง ตัวอย่างที่สอง เศษแปดส่วนสิบสอง นำสี่มาหารทั้งเศษและส่วน แปดหารสี่ได้สอง สิบสองหารสี่ได้สาม ดังนั้นเศษแปดส่วนสิบสองเท่ากับเศษสองส่วนสาม ตอบ เศษแปดส่วนสิบสองเท่ากับเศษสี่ส่วนหกเท่ากับเศษสองส่วนสาม ปฏิบัติกิจกรรม หนึ่ง เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม ข้อหนึ่ง เศษหกส่วนเก้า หกหารอะไรได้สอง เก้าหารอะไรได้สาม หกหารสามได้สอง เก้าหารสามได้สามนั่นเองค่ะ ดังนั้นเศษหกส่วนเก้าเท่ากับเศษสองส่วนสาม ข้อสอง เศษยี่สิบห้าส่วนห้าสิบ ยี่สิบห้าหารอะไรได้ห้า และห้าสิบหารอะไรได้สิบคะ ยี่สิบห้าหารห้าได้ห้า ห้าสิบหารห้าได้สิบนั่นเองค่ะ จะได้ว่าเศษยี่สิบห้าส่วนห้าสิบเท่ากับเศษห้าส่วนสิบ ข้อสาม เศษหกส่วนสิบห้า หกหารอะไรได้สอง สิบห้าหารอะไรได้ห้าคะ หกหารสามได้สอง สิบห้าหารสามได้ห้า ดังนั้นเศษสิบหกส่วนห้าเท่ากับเศษสองส่วนห้าค่ะ ข้อสี่ เศษหกสิบส่วนสี่ หกสิบหารอะไรได้สามสิบ สี่หารอะไรได้สองคะ หกสิบหารสองได้สามสิบ สี่สิบหารสองได้สองค่ะ ดังนั้นเศษหกสิบส่วนสี่เท่ากับเศษสามสิบส่วนสอง ข้อห้า เศษสิบหกส่วนสิบสอง สิบหกหารอะไรได้สี่ สิบสองหารอะไรได้สามคะ สิบหก หารสี่ได้สี่ สิบสอง หารสี่ได้สาม ดังนั้นเศษสิบหกส่วนสิบสองเท่ากับเศษสี่ส่วนสามค่ะ ข้อหก เศษสี่สิบหารแปด สี่สิบหารอะไรได้ห้า แปดหารอะไรได้หนึ่ง สี่สิบหารแปดได้ห้า แปดหารแปดได้หนึ่งนั่นเองค่ะ ห้าเป็นจำนวนนับ จำนวนนับทุกจำนวนจะมีส่วนเป็นหนึ่งค่ะ หาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนด ข้อละสองจำนวน ข้อหนึ่ง เศษสามสิบหกส่วนหกสิบ ถ้าเรานำสองมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน สามสิบหก หารสองได้สิบแปด หกสิบ หารสองได้สามสิบ จะได้ว่า เศษสามสิบหกส่วนหกสิบ เท่ากับเศษสิบแปดส่วนสามสิบค่ะ ต่อมา เศษสามสิบหกส่วนหกสิบ หารด้วยสามทั้งเศษและส่วน สามสิบหก หารสามเท่ากับสิบสอง หกสิบ หารสามเท่ากับยี่สิบ จะได้ว่าเศษสามสิบหกส่วนหกเท่ากับเศษสิบสองส่วนยี่สิบค่ะ ต่อมาข้อสอง สิบแปดส่วนยี่สิบเจ็ด ถ้าเรานำสามมาหารทั้งเศษและส่วน สิบแปด หารสามเท่ากับหก ยี่สิบเจ็ด หารสามเท่ากับเก้า จะได้ว่าเศษสิบแปดส่วนยี่สิบเจ็ดเท่ากับเศษหกส่วนเก้าค่ะ ต่อมาเศษสิบแปดส่วนยี่สิบเจ็ด ถ้าเรานำเก้ามาหารทั้งเศษและส่วน สิบแปด หารเก้าได้สอง ยี่สิบเจ็ด หารเก้าได้สาม ดังนั้นเศษสิบแปดส่วนยี่สิบเจ็ดเท่ากับเศษสองส่วนสามค่ะ ตัวส่วน ตัวเลขที่เรานำมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะต้องหารลงตัวทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ